ไอติมโยเกิร์ตที่ Sizzler กินกับอะไรอร่อยแตงโม ก็ได้นะสำหรับค่อยเข้าสับปะรด เหมือนจะเข้ากันกว่าแตงโม แคนตาลูป สับปะรดดีกว่า หรือจะกินกับข้าวโพด ไม่ผ่านไม่ใช่ไอติมกะทิ ถั่วแดง เหมือนข้าวโพดอ่ะไม่ผ่านเพราะไม่ใช่ไอติมกะทิ กินกับชีส อร่อยแบบแปลกๆนะใช่ถูกนะชีส กินกับแครกเกอร์ ได้อยู่นะ หรือจะกินกับเยลลี่แดง อันนี้อร่อย กินกับเรนโบว์ แต่ที่ชอบสุดน่ะ กินกับสับปะรด มาลองกินตามกันได้นะ
ไอศครีมโยเกิร์ตที่ Sizzler รวมอยู่ในบุฟเฟ่สลัดบาร์แล้วนะไม่ต้องจ่ายเพิ่ม หยิบถ้วยวางที่เครื่อง แล้วกดปุ่มสีเขียว ไอติมก็จะกดออกมาให้เราอัตโนมัติ แล้วเราก็หยิบถ้วยออกได้เลย ถ้วยเดียวไม่เคยพอขออีกถ้วย อย่างนี้เลย ง่ายๆ ไม่ต้องกดเอง เพื่อนๆลองไปกินดูกันนะว่ากินกับอะไรแล้วอร่อย อิ่มตัวแตกเรียบร้อยจ้า